สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากบ้านนาอุดมนะคะอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะคะ มาซื้อเครื่องคาวาม่าหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามือหมุนนะคะ เครื่องคาวาม่านี้รับประกัน สอง ปีนะคะ มีเบอร์ออนไลน์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือเครื่องมีปัญหาสามารถ
โทรทางร้าน
โทรทางไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
หรือทางร้าน
ทางหรือทางร้านก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะคะ ช่างก็จะไปถึงบ้านทันทีนะคะ
เครื่องนี้
รับประกันอยู่สองปีสองปีเต็มนะคะ
เหมาะสำหรับ
เครื่องนี้เหมาะสำหรับ
รถอีแตน
ติดใส่รถอีแตนติดใส่เครื่อง
รถไทยประดิษฐ์
รถไถไทยประดิษฐ์รถไถนาเดินตามนะคะ
เครื่องสูบน้ำ
เครื่องสูบน้ำได้หมดอเนกประสงค์ได้หมดทุกอย่างนะคะ
อเนกประสงค์
ตัวนี้นะคะ ซื้อไปแล้วคุ้มค่านะคุ้มค่าในการทำงานนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทุกทุกอย่างนะคะกับกับเกษตรกรที่ซื้อไปนะคะ
หาก สนใจ
ใครสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะคะ
หรือหรือ
เบอร์ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะคะตัวนี้นะคะ
หรือเบอร์โทรเจ้าเบอร์โทรเจ้าได้
หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ
มีอะไรโทรเข้ามาไลน์
มีของสต็อกไว้มากมายนะคะเต็มโกดังเลยนะคะตัวนี้
ทางเฟซบุ๊ก ติดติดตามได้ทางยูทูบ
ติดตามได้ทาง Facebook ทางอะไรนะคะ YouTube ได้นะคะ
ยูทูบยูทูบ หรือโทรตรง
หรือโทรตรงมาตามเบอร์เธอนี้เลยนะคะ ที่บอกไปนี้นะคะ อ่า
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณลูกค้านะคะ ลูกค้ามาถึงร้านเลยนะคะ อ่าขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจ
ร้าน
ร้านของเรานะคะ
กงจัก กงจักร
มารับมาซื้อถึงบ้านเลยนะคะ เรากำลังเติมน้ำเติมน้ำมัน อ่าเครื่อง เพื่อสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สนใจก็
ทักไลน์
ทักไลน์มาหรือจะมาถึงร้านเราเลยก็ได้ ร้านกงจักรการเกษตรนะคะนี่นะคะ ถึงร้านเราเลยนะคะ
ร้านในบัตร
ถ้าจะมาซื้อนะคะหรือ
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังสตาร์ท
ทักมาทางเฟซทางอ่า YouTube ทางไลน์อะไรก็ได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังสตาร์ท
อ่าเดี๋ยวนี้กำลังจะสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูนะคะ กำลังสตาร์ทเครื่องค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวส่งให้ทางไปรษณีย์หรืออไปส่งถึงบ้านก็ได้ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากนะคะ
เสียงเนี่ย บ่มีควันขาวครับบ่มีควันดำนะครับ
สวัสดีค่ะ